อ่ะพี่กุ้งขา EP แรก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ EP แรกไปแล้วค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ ต้องบอกว่าตื่นเต้นเพราะว่าต้องบอกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็นแบบ full series เรื่องแรกของ IDX ด้วยก็ตั้งใจ มากๆ ต้องบอกก็คงทราบอยู่แล้ว ก็หวังว่าทุกคนจะ สนุกกับ ซีรีส์ของเรา เพราะว่าเราค่อนข้างแบบอยากให้เข้าถึงง่ายๆ แล้วก็ดูแล้วก็ เป้าหมายคือกุ้งบอกทีมทุกคนเลยว่าตัดยังไงก็ได้ออกมาให้แบบว่าคนดูดูไปแล้วก็ยิ้มไปแล้วมีความสุขแบบไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะพี่ปายค่ะเป็นไงคะ on air ไปแล้ว EP 1
คือเขินตัวเองในกล้องมาก <laughs> แล้วก็ตามจริงอ่ะ เราไม่ได้ดูมาก่อนเลย เราก็ได้รับชมในเมื่อวานครั้งแรก เราก็เลยตื่นเต้น แล้วก็ดีใจที่แฟนคลับทุกคนชอบมันด้วยครับ
พอเห็นเราสมการรอคอยไหมคะที่แบบว่าที่ทุ่มเทไปกับซีรีส์เรื่องนี้
ถือว่า สมการรอคอยแล้วก็เต็มที่มากๆครับ
อ่ะน้องๆฝั่งนู้นก่อน
อ่ะงั้น
เห็น on air ไปแล้ว EP 1
ค่ะก็ชอบมากๆเลยค่ะก็เพิ่งได้ดูเมื่อวานพร้อมทุกๆคนเหมือนกันแล้วก็เหมือนปายเลยค่ะเห็นตัวเองแล้วก็แอบเขินนิดนึงเพราะว่า ก็พอตอนถ่ายอะค่ะเรายังไม่ได้เห็นแต่พอมันถ่ายออกมาแล้วก็ตัดออกมาแล้วก็รู้สึกว่าเซอร์ไพรส์มากทั้งภาพเสียงแล้วก็แบบ vibe ต่างๆในซีรีส์คือทุกคนน่าจะชอบค่ะ
อ่ะเป็นไงลูก
ก็สำหรับเฟย์ค่ะก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกค่ะก็เป็นครั้งแรกเลยที่ได้เห็นตัวเองแบบ on air บนจอทีวีจริงๆก็รู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆค่ะแล้วก็ตื้นตันมากๆเลยค่ะเป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะ
งั้นนะ
ก็ของผมนะครับก็ตื่นเต้นมากๆเลยครับแล้วก็ดีใจมากๆเลยก็เมื่อวานก็เป็นครั้งแรกที่เพิ่งได้ดูตัวเองเล่นเหมือนกันพร้อมๆกันทุกๆคนเลยแล้วก็
อ่ะ
ขอให้สนุกกันนะครับ
อ่ะ
ค่ะสำหรับฮานาก็จริงๆนับวันรอมาตั้งแต่เริ่มถ่ายเลยค่ะ อยากจะดูตัวเองในจอแล้วก็พอถึงเมื่อวานคือตื่นเต้นมากๆ แล้วก็ลุ้นตั้งแต่ฉากที่เปิดตัวเลยแบบว่า อยากจะแคปรูปไปเทรน X แต่ว่าก็แบบก็มือใหม่ก็กดไม่ทันกดนู่นกดนี่ค่ะ ก็หวังว่าทุกๆคนจะชื่นชอบกับซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ
อ่า
ค่ะของฟ้าสาก็ใจจดใจจ่อรอตั้งแต่คือเปิดรอตั้งแต่ตอน สี่ทุ่มครึ่ง เลยอะค่ะแล้วก็พอฉายไปตอนแรกก็รู้สึกว่าเออดีใจที่แบบครั้งหนึ่งเราก็ภาคภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้ค่ะแล้วก็หวังว่าทุกคนจะรักซีรีส์เรื่องนี้เหมือนกับพวกเราด้วยค่ะ
เรียกว่า on air พร้อมๆกับ Pride Month พอดี
ใช่ค่ะ ก็ต้อนรับ Pride Month ด้วย B-Friend Series แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า สำหรับ EP แรกอ่ะน้องๆก็ยังใหม่ในช่วงแรกอยากให้ติดตามนะคะ หลัง EP 3 ไปจะแบบ
เข้มข้น
เข้มข้นมากแล้วต้องบอกว่า EP แรกสำหรับกุ้งเองเนี่ยก็ยังมีความที่ยังมีไม่ลงตัวบ้างเล็กน้อยโดยส่วนตัวเอง ตัวปายเองก็ปรับตัวอยู่ แต่กุ้งถือว่าน้องทำได้ดี แต่อยากให้ดูหลังจากนี้ไปค่ะ หลาย ๆ คนพัฒนาแบบพัฒนากันในกองเลยค่ะ เพราะว่าเหมือนเราเองก็ยังถ่ายเพิ่มอีก แล้วเราก็คุยกันว่าเราจะซ่อมตรงส่วนที่ยังไม่ perfect ให้มัน perfect ที่สุดใช่ไหมครับปาย
ครับ
<laughs> ก็ ต้องบอกว่าน้องก็เขินกล้องกันช่วงแรกๆ ตอนหลังๆ ก็เริ่มสนิทกัน เราก็เลยคิดว่าเออถ้าบางอย่างที่เราต้อง reshoot ให้มันออกมาดีที่สุด ก็อยาก ให้มันออกมาแบบนั้นให้กับท่านผู้ชมค่ะ
หลายคนชื่นชอบสถานที่ location มันสวยมากค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
อันนี้คือเลือกยังไงบ้างคะ
กุ้งเป็นคนเลือกเองตอนแรกสุดเลยกุ้งยังจะตั้งเรื่องนี้ว่า The Resort อยากจะใช้ชื่อภาษาอังกฤษว่าไม่ใช่ B-freind ด้วยซ้ำหมายถึงว่าเรื่องราวทุกเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นอยู่ในรีสอร์ทนี้ แล้วก็ ต่อไป episode ต่อไปเราอาจจะเป็นแบบรีสอร์ทที่อื่นๆอะไรเงี้ยในความคิดอยากให้แบบว่าอยากให้รู้ว่าประเทศไทยอ่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆอย่างนี้ที่ไม่ต้องบินไปไกลๆด้วย มีอะไรมากมาย แล้วก็ที่สำคัญที่นั่นอาหารอร่อยมากค่ะ ทุกคนอ้วนหมดเลยค่ะ
อย่างวันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะสำหรับ วันนี้
สำหรับวันนี้ก็นอกจากจะได้ชมเมื่อวานชม EP 1 ไปแล้ววันนี้ก็จะได้ชมอีกครึ่ง EP ด้วยความที่เมื่อวานเนี่ยเราไม่ได้จัด เหมือนคนอื่น คือปกติเขาจะดูก่อน แต่ของเราเป็นดูหลังเราก็เลยมาเพิ่มให้เมื่อวานดูหนึ่งปุ๊บวันนี้ดูอีกครึ่ง EP แล้วก็วันนี้ ที่จะเปิดก็คือจะเป็น EP ที่ฉายใน VTV ไม่ใช่ในช่อง 9 จะเป็น uncut นะคะ ให้ได้ชมกัน ซึ่งถ้าเมื่อวานเนี้ยน้องปาเขาจะบอกไปแล้วว่าเปิดมาก็ตกใจเลยเดี๋ยววันนี้ค่ะ ได้เห็นภาพตอนที่ตกใจแล้วก็ เตรียมยาดมไว้เลยได้เลยค่ะ
ยาดมคืออะไรคะคือแบบมันฟินมันยังไงคะพี่กุ้งมันยังไงคะพี่ปาย
ให้เจ้าตัวตอบดีกว่าค่ะ
ก็น่าดูปุ๊บแล้วน่าจะดมยาเลยเมื่อวานมีโอกาสได้ดูกับพี่ๆแฟนคลับด้วยเพราะว่าเมื่อวานปายมีคอนเสิร์ตพี่ๆแฟนคลับข้างหลังร้องขอชีวิตแล้วเอายาดมให้พี่หน่อย
คือยังไงคะดมแบบ
คือมันจะมี
ถึงต้องขอแบบ
ฉากจังหวะที่ ด้วยความที่ในเนื้อเรื่องของผมกับดาหวันเป็นแฟนกันใช่มันก็เลยมีจังหวะที่น่ารักน่ารักกุบกิบเขาก็จิกวิน
อ่า อ๋อ
จิกกันใช่
อันนั้นเราใช้มุมกล้องใช่ไหม
มันฟินจิกหมอน
มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับอยากจะบอกทุกคนว่า ไม่ว่าจะเป็นฉากที่คล้ายๆจะจูบหรือว่าฉากที่แบบตรงซอกคออะไรพวกนี้ มันเป็นมุมกล้องทั้งหมดครับ
อ๋อ
ใช่
อันนี้ออกตัวแรงเหมือนกันนะ
เอาออกตัวแรงเลยเนี่ย ไม่เหมือนเลยนะเนี่ย
เออก็เลยต้องแบบว่าขอยาดมยาหมองก็คือมันแค่มีฉากฟิน
ใช
จิกจิกกันนิดนึ่ง
ใช่
และ EP 2วันนี้มันจะจิกหมอนกว่าเดิมไหมคะ
เอาเลยค่ะ ให้พูดก่อน
เอา คุณเป็นคนไปตัด <laughs> ผมไม่รู้
วันนี้ก็จะอันที่เมื่อวานรูดม่านเราไม่ได้เห็นหลังรูดม่านนะวันนี้จะได้เห็นค่ะ ก็น่าจะได้ชมตรงนั้นด้วย ก็ต้องบอกว่าจริง ๆแล้วบางคนบอกว่าอย่าตัดตรงนั้นออกมาให้ดูเลยแฟนคลับแบบบางคนก็แบบเป็นห่วงน้องปายแต่เราก็บอกว่าเออจริงๆ GL เนาะมันก็เป็น signature ของ Girl Love ที่ทุกคนอยากจะชม แล้วน้องเองก็ทุกคนนะคะนักแสดงทุกคนก็คือนักแสดง เราก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดกุ้งเชื่อว่าเด็ก ๆทำออกมาได้ดีเลยเลยมาก ๆด้วยสำหรับกุ้งค่ะ
ถ้าแบบซีรีส์นี้ประสบความสำเร็จซีรีส์ต่อไปเลยไหมคะพี่ตุ้ม
จริงๆเรา plan ต่อไปไว้แล้วด้วยค่ะก็คิดว่าจบแล้วก็จะเป็นช่วงปลายปีที่เราจะว่างไปตะลุย festival แล้วก็น่าจะเป็นช่วง timing เดิมที่จะกลับมาออกกอง ในต้องดูว่าจะเป็น next season หรือเป็นเรื่องใหม่ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เซตทีมแล้วก็กำลังเขียนเรื่องใหม่นี่เขียนเรื่องด้วยตัวเอง
อ่า
เช่นเคยค่ะก็แบบอยากเล่าเรื่องในแบบใหม่ๆโดยการที่เราได้ศึกษาน้องๆเนี่ย ใน character ครั้งนี้แล้วว่าเขามีความถนัดยังไงแล้วก็จะทำ research จากเรื่องนี้แล้วก็ทำขึ้นมาค่ะ
ก็เรียกว่าต้องรอติดตาม
จะยังไม่เลิกค่ะจะยังทำต่อไป
สุดท้ายแล้วพี่ปายอ่ะฝากเลย หลายๆ EP
ก็
ความเข้มข้นความฟินความยังไงต่อไป
ผมก็ฝากซีรีส์ B-FRIEND เจตนาไม่ลืมด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งซีรีส์เรื่องแรกจากปาย แล้วก็เชื่อว่าน้องๆหลายๆคนก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกัน พวกเราตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเปิดใจรับ แล้วก็เชื่อว่าถ้าทุกคนได้ดูทุกคนจะชื่นชอบ ก็ฝากด้วยนะครับครับสำหรับซีรีส์ B-FRIEND เจตนาไม่ลืม สนุกครบทุกรสชาติแน่นอนทั้ง 12 EP ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ให้